สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 555 วันนี้เราจะมาดูอันดับกันอีกหนึ่งครั้งนี่ อันดับพลังที่ 32 พลัง 3,700,000 เราก็อยู่ข้างๆกิกกี้นะ กิกกี้วันนี้ขึ้นมา 3,700,000 แล้ว ขึ้นมาขนาดวันนี้ อยู่ 77 แล้ว
趣味でヒーローをやっている。
ตอนนี้ก็ ถ้าเทศยังอยู่ค่อยกันเลย เดี๋ยวรับของกัน โอเค ตอนนี้ก็ต่อภาพนี้อยู่ ขึ้นไปซ้ำอีกแล้ว โอ้ย สี่รูปแล้ว อันเดียวนี่ ขี่ขาไอรีวะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ พันนี้คืน พันไหนเอาของคืนเนาะ 3.68 เดี๋ยว ของคืนกัน ถอดของกันใส่ของกัน ดันพลังกัน
正義の自転車乗り、
ว่าจะได้เท่าใดไหม
無面ライダー参上。
ปลด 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 มา ปลดแล้ว นั่นแหละใส่ของให้กัน
ほんと、私がいないとダメね。
โชว์ภูมิ
身体機能の向上。
โอ้ก็ได้อัพดาวให้อยู่ตัวนี้
俺は強者しか認めねえ。
ขึ้นมาหลายเนาะ 325 มานี่ ก็ได้อัพดาวอยู่นี่ ได้52ก็ได้หน่อยแต่ว่า มาสิพ่ออัพของอัพอันนี้ มาหอกับป้องกันโลดโอ้ย ตายห่า งึดหลาย
身体機能の向上だけでなく、精神のタガが外れていくのを感じる。
ของกะกะโหลกกะลาดีเด้
俺は
ครับบ่มีหยังบ่มีหยัง
ほんと。
ตอนนี้ก็ทัดพลังล้านหนึ่งละ ซัพพอร์ต ก็ โอเคขึ้นมานี่ละ ตอนนี้ก็ถาโกแค่ซื้ออย่างเดียว นะ นี่ เลือกเขาก็เลือกโกเนาะนี่เนาะ โกแค่ซื้อ นี่ก็ ซื้อของ เควส โอเค เควสเสร็จละ เควสเสร็จหมด อันนี้ความสำเร็จ มานี่ เบิ่งวิจัยมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้มันยังให้อัพปะ โอ้ย อัพหม่องกะโหลกกะลาอีหลีวะ เดี๋ยวหา เพิ่มมาหม่องละเล็กละน้อย มีเงินอยู่ 200,000 คันอัพพลังก็สิได้อยู่ประมาณจักหมื่นสองหมื่นส่ำนั้นล่ะ บ่ฮอดหมื่นเดะ ประมาณ 5-6 พันนั่นล่ะ ข้อยเบิดล้าน ล้านสี่ ล้านหก วานนี้ขึ้นมาแสนกว่า ขึ้นมาแสนกว่าเดะ ไปเบิ่งกัน ฝึกฝนอะ ฝึกฝน 78 ละ อันนี้ก็ใกล้เต็ม อันนี้เต็มละ สายพลังข้อย กดครั้งละ 2,000 โอ้ 300 เดี๋ยว อัพจักหน่อยก่อน อัพจักหน่อยก่อน มันฮอดจัก หน้าบันทึกนะ บางอย่าง จั่งซี้แหม บวก 4 บวก 5 จั่งซี้ ว้าว 28 ละ 29 ฮอด 3 ไหม ฝึกจักหน่อยก่อน เออ สวย โอเค 373 ตอนนี้ก็เบิ่ง ไปเบิ่งพลังกัน 373 อัพส่ำเก่า มื้อนี้ 4 ล้านหลายคนแล้วเด้มื้อนี้ มาเบิ่งคิงหน่อย โอ้ EQ 4 ล้านละ EQ 4 ล้าน โอ้ อักษาแบนก็ 4 ล้าน แซก โอ้ โอ้ 37 ละ 377 เดี๋ยวค่อยอัพไปหาเขาเจ้า ตอนนี้ก็พลังนำหมู่เลย อันนี้ โอ้ แม่น แม่นอันนี้นี่ ของแซม <laughs> แซม ของแซม ตัวตึงตัวอันตราย โกเค็ตสึ ซอมบี้ ทัด เสร็จแล้วว่าโอ้นี่คุง นี่คุง เดี๋ยว ของคืนก่อนเดี๋ยวจัดของตบนี่คุงกันนะ
ほんと、
คนที่
私がいないとダメね。
อยากก้าวร้าวกับเรา
この俺にでかい態度さえ取らなければ
แต่ว่ากระตึงดีอยู่เด้ นี่คุง
身体機能の向上だけでなく、精神のタガが外れていくのを感じる。
ほんと、私がいないとダメね。
เอาของใส่กัน
俺は強者しか認めねえ。
มิงไรเดอร์ นี่มา
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
จัดทีมแล้วแล้วก็เอาของมาคืน ถ้าว่าหมู่เมงข่อยมันสำคัญในทีม ประมาณนี้แหละ โอเค
うん。
ทำไมเท่าไหร่วะ
身体機能の向上。一度倒したらきっちり息の。
228 3 นั่นเอาของความเร็วให้จักสิ
お前も身をもって実感しただろう。戦いには相性というものがある。
ดีปะวะ ความไวปะวะ โอเค ประมาณนี้แหละ ได้ละนี่คุ้งอยู่ใส่ละ นี่คุง แต่ว่าตึงอยู่ดีเด้นี่คุง คอมเมนต์ในคลิป มา นี่คุงต้องเจอแล้วจังหวะนี้ ไป ต้องคอยเปิดก่อนคือจัดทีมมาตบโดยเฉพาะเลย โซนิกฟังสีโย นี่แหละจังหวะนี้สวยเลยนี่ ให้โมเมงเป็นตัวบทตัวที่3สวย เอามันจะติดโลเอ้า มาโดเฮียไปแล้วบัดนี้ ร้านตีมาตูมเอาไป ปั่นโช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 ตูมเอาไป โซเอ
ジャスティスクラッシュ。
โดขึ้นมา โช ตูมเอาไป ปั่น โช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 ตูมเอาไป สวย ตูมระเบิด โซนิกฟังซีนอยตูมไป ไล่ตีไป ชูตูมเอาไป ปั่น ไม่ นี่แหละเรียบร้อยโชว์หาย มิคุงก็หาย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ บอกแล้ว รักชีวิตจะซ่ากับพี่ ไปแล้วครับ